สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับ mattmass นะครับ กับ Monster Hunter Wilds Video ครับผม ในวันนี้ผมมีเทคนิคในการจัดกระเป๋ามาแชร์เพื่อนๆกันนะครับ ซึ่งคลิปการจัดกระเป๋าจัดยาของเราเนี่ยผมจะทำทุกภาคเลยนะครับ กลับมาภาคนี้เป็นตาของภาค Wilds เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าในภาค Wilds เนี่ยเราควรจะจัดกระเป๋ารวมไปถึงตัวของ Radial Menu ของเราด้วยนะครับว่าจัดยังไงกันดี เราต้องเอาอะไรออกไปบ้างครับผม ซึ่งไอเทมทั้งหมดของเราเนี่ยเราสามารถจัดได้ในเต็นท์ของเราเลยนะครับรวมไปถึงทางฝั่งของ Radial Menu ด้วยภาคนี้จัดง่ายมากเลย หัวข้อในการจัดกระเป๋าของเราเนี่ยก็คือ Transfer Item นะครับให้เราเข้ามาที่ Item Pouch ของเรา มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ผมจัดเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละตัวเลยว่าแต่ละอย่างใช้ทำอะไรบ้างนะครับ ส่วนอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือทางฝั่งของ Radial Menu นั่นเองนะครับ Customize ได้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตรงนี้ทุกอันเลยเหมือนกันนะครับว่ามันเอาไว้ใช้ทำงานอะไรแล้วผมแบ่งเป็นเซตยังไงนะครับโอเคขั้นที่ หนึ่ง เราไปดูทางฝั่งของกระเป๋าของเรากันเลยนะครับกระเป๋าของเราเนี่ยภาคนี้มันจะจุได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชิ้นนะครับผมก็จัดไว้เป็นเซต basic นะครับว่าเราควรจะต้องเอาอะไรออกไปบ้าง มีเทคนิคเทคนิคหนึ่งก็คือเวลาเรากด แอล หนึ่ง แล้วเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับบางครั้งเนี่ยมันมีไอ้พวกไอเทมเริ่มต้นพวกนี้นะครับพวกแคมป์พวกเน็ตพวกนี้เนี่ยมันเข้ามาอยู่ในตัวบาร์ของเราด้วยนะครับแล้วเราไม่อยากให้มันอยู่ในบาร์ของเราเนี่ยถ้าเราไม่อยากให้มันอยู่เรากดวงกลมนะครับมันจะกลายเป็นกากบาทสีแดงอยู่ด้านขวาบนแบบนี้มันจะไม่ไปโผล่ในบาร์ของเรานะครับถ้าเรากด อาร์ สาม มันจะโผล่เฉพาะสิ่งที่อยู่ในบาร์ของเราเท่านั้นนะครับรวมไปถึงพวกของที่แบบเราเอาไว้ใช้ craft ของด้วยนะครับมันจะไม่ไปโผล่ในบาร์ของเราอยู่แล้วแต่ถ้าเรากดอีกทีนึงเนี่ยมันจะโชว์ทุกอย่างที่อยู่ในกระเป๋าของเรานั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็จะปิดไว้นะครับทางฝั่งของผ้าคลุมเนี่ยจริงๆแล้วภาคนี้มันมีวิธีการกดแบบใช้ผ้าคลุมโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องเป็นการกดใช้ของเลยนะครับถ้าเป็นในจอยเนี่ยกด แอล หนึ่ง กับ อาร์ สอง นะครับถ้าเป็นใน พี ซี ให้กดปุ่ม สี่ นะครับทางฝั่งของ Ghillie Mantle นะครับหรือว่าผ้าคลุมล่องหนของเราเนี่ยผมไม่ได้ให้มันไปโผล่ในบาร์นะแต่ผมจะใส่มันไว้ใน Radial Menu ด้วยก็สามารถกด Access ได้ผ่านทาง Radial Menu นั่นเองนะครับตัวของ Ghillie Mantle ภาคนี้เนี่ยมันเป็นไอเทมที่ติดตัวเราเลยนะครับมันไม่ได้ไปซ้อนทับกับผ้าคลุมของเราเราสามารถใส่มันได้ตลอดเวลาเลยครับผมในเซตเริ่มต้นนะครับที่ผมเปิดเอาไว้เนี่ยที่ผมแบบพยายามใช้ด้วยในตัวบาร์ของผมก็จะมีตัวของ Fishing Rod นะครับที่ตกปลาที่สร้างเต็นท์นะครับ Capture Net เนี่ยสำคัญมากนะครับเอาไว้จับพวก Endemic Life นะครับตัวของ Binoculars ก็คือทางฝั่งของกล้องส่องทางไกลของเรานั่นเองและอีกอย่างหนึ่งก็คือ Portable Barbecue Grill ของเรานะครับเอาไว้ grill เวลาเราแบบ buff ข้าวหมดนั่นเองและที่สำคัญมากๆเลยก็คือ Whetstone นะครับเอาไว้ sharp อาวุธของเรานั่นเองนะครับ ไอเทมประเภทแรกที่ผมจะนำไปด้วยเนี่ยก็คือทางฝั่งของยาของเรานั่นเองนะครับที่ใช้ในการเพิ่มเลือดของเรา ผมจะแบ่งมันเอาไว้เป็นหมวดหมู่นะครับถ้ามัน stack กันขึ้นไปสามชั้นแบบนี้เนี่ยมันคือแบบหมวดหมู่เดียวกันนะครับซึ่งยาหลักๆที่ผมจะกินเลยก็คือ Mega Potion นะครับแต่เราจะนำ Mega Potion ไปได้แค่ สิบ ขวดเท่านั้นนะครับผมเลยเอาตัวของ Potion แล้วก็ Honey ไปด้วยนะครับ ในเกมนี้ไอเทมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันเป็นไอเทมที่ craft ได้แล้วเรานำมันไปไว้ใน Radial Menu ของเรานะครับ Radial Menu ของเราก็คือไอที่ผมเปิดให้ดูตอนแรกนะครับอันนี้นี่เอง ถ้ามันอยู่ในนี้เนี่ยแล้วไอเทมของเราหมดนะครับยกตัวอย่างเช่น Mega Potion ของเราหมดไป สิบ ขวด แต่เรามีของที่ใช้ในการ craft มันอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับถ้าเรากดกินเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำการ auto craft ให้เราเลยนะครับมันจะเท่ากับว่าถ้าเราเอา honey ไป สิบ อันนะครับแล้วก็ potion ไป สิบ ขวด มันเท่ากับว่าเรามี Mega Potion ทั้งหมด ยี่สิบ ขวดนะครับคือดีมากๆเลย ไอเดียเดียวกันนะครับในการทำตัวของ Max Potion นั่นเองนะครับตัวของ Max Potion เนี่ยมันจะใช้ตัวของ Catalyst นะครับกับตัวของ Mandragora ซึ่งเป็นเห็ดนะครับในการ craft ตัวของ Max Potion นั่นเอง มันก็จะเท่ากับว่าเราเอา Max Potion ออกไปได้ทั้งหมด เจ็ด อันนะครับเป็นชิ้นที่เรา craft มาแล้ว สอง อัน เป็นอันที่สามารถ craft เพิ่มเติมได้เนี่ยอีก ห้า อันนะครับเอาจริงๆแค่นี้นะครับแค่ Mega Potion ยี่สิบ ขวดกับ Max Potion เจ็ด อันนะครับผมคิดว่าน่าจะผ่าน monster ได้เกือบทุกตัวแล้ว ไม่น่าจะจำเป็นต้องใช้ยามากไปกว่านี้แล้วนะครับ monster ภาคนี้ก็ไม่ได้ตบแรงขนาดนั้นด้วย ต่อมายาหนึ่งอย่างที่ผมเอาไปเสริมด้วยนะครับก็คือ Dust of Life นั่นเองนะครับในกรณีที่เราออกไปเล่นเป็น Multiplayer นะครับ Dust of Life เนี่ยมันจะช่วยโปรยผงฮิวให้เพื่อนทุกคนในปาร์ตี้ของเราได้นั่นเองนะครับ ในเซตต่อมาก็คือทางฝั่งของไอเทม buff ของเรานั่นเองนะครับซึ่งไอเทม buff ของเราก็จะมี สอง อย่างด้วยกันนะครับเป็น buff Attack แล้วก็ buff Defense ครับผมซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำวิธีการหา Power Charm แล้วก็ตัวของ Armor Charm มาแล้วนะครับก็ลองไปติดตามดูกันได้ว่าทำ quest ไหนถึงจะได้ สอง ไอเทมนี้มานะครับก็ให้เราเอามาไว้ในกระเป๋าของเราด้วยนะครับทั้ง Power Charm แล้วก็ Armor Charm อีกหนึ่งไอเทม buff ที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนกินด้วยก่อนจะออกไปล่านะครับก็คือ Mega Demon Drug กับตัวของ Mega Armor Skin นั่นเองนะครับซึ่งตัวของ Mega Demon Drug กับ Mega Armor Skin ในภาคนี้เนี่ยถ้าเรากิน buff เข้าไปแล้วมันจะอยู่เป็นระยะเวลา สามสิบ นาทีนะครับ buff Attack กับ buff ตัวของ Defense ของเรานั่นเองนะครับแต่ถ้าเราอยาก buff เพิ่มเติมมากไปกว่านี้อีกเนี่ยเราสามารถนำตัวของ Might Seed แล้วก็ตัวของ Demon Powder ออกไปได้ด้วยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นแค่เซต basic นะครับยังไม่ใช่เซต speedrun หรือว่าที่เราต้องการจะตีมอนให้เร็ว ผมก็ใช้แค่ตัวของ Mega Demon Drug อันเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าตัวของ Might Seed กับตัวของ Demon Powder เนี่ยมันจะอยู่แค่ สาม นาทีนะครับแต่ว่า Mega Demon Drug เนี่ยอยู่ครึ่งชั่วโมง ก็ชิวๆนะครับครึ่งชั่วโมง หนึ่ง ขวด ไอเทมส่วนต่อมาก็คือไอเทมทางฝั่งของการแก้อาการของเรานั่นเองนะครับทั้งอาการติด Blight ติดสายฟ้า ติดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ Nullberry เนี่ยเป็นไอเทมแก้ buff อันดับต้นๆของเกมเลยนะครับ มันจะใช้แก้ Blight ได้ทุกอย่างเลยนะครับ แก้ Blight น้ำ Blight สายฟ้า Blight น้ำแข็ง รวมไปถึงไฟก็แก้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ไฟเนี่ยจริงๆเรากลิ้ง สาม ครั้งก็หลุดแล้วนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากก็คือ Blight มังกรนะครับ Dragon Blight Dragon Blight เนี่ยผลของมันจะทำให้เราตีธาตุไม่ออกนะครับ เป็นเหตุผลหลักๆเลยที่เราจะใช้ Nullberry ในการแก้นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมพกติดตัวมาด้วยก็คือตัวของ Herbal Medicine นะครับ Herbal Medicine เนี่ยมันเอาไว้แก้พิษนะครับ มันแก้พิษได้ทุกแบบเลย มันดีกว่าตัวของ Antidote นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มเลือดเรามาด้วยนิดนึง รวมไปถึงมันกินเร็วนะครับ มันจะกินปึ๊กเดียวแล้วก็ส่งผลให้เราเลยนะครับ ตัวของ Antidote เนี่ยมันต้องกินแบบยกขวดซดอยู่นะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมเลยเลือกใช้เป็นตัวของ Herbal Medicine ไปเลยนะครับ ต่อมาก็คือ Food Buff ของเรานั่นเองนะครับ Well Done Steak ครับผม Well Done Steak ในภาคนี้เนี่ยดีมากนะครับ มันจะส่งผลเพิ่มตัวของเลือดของเรา รวมไปถึงทางฝั่งของ Stamina ของเราให้ Max ขึ้นเลยนะครับ ก็พกติดตัวเอาไว้นะ เวลาเราออกไปล่าใน map นะครับ ไม่ได้ทำ quest เนี่ย เลือดลดลงหรือว่า Stamina ลดลงก็กิน Well Done Steak ได้นะครับ ซึ่ง Well Done Steak เนี่ยวิธีการหามาก็คือให้เราทำการ barbecue grill นะครับ แล้วก็เอาตัวของ raw meat ไปไป grill นะครับ ไปแล่เนื้อที่แบบเล่นเพลงตัดตัดตัดเออ อันนั้นนะครับจะทำให้เราได้ Well Done Steak มานั่นเองนะครับ และไอเทมส่วนสุดท้ายก็คือทางฝั่งของอุปกรณ์ที่ใช้ในการล่า monster นั่นเองนะครับ ส่วนแรกก็คือทางฝั่งของตัว Slinger นะครับ Slinger ผมจะใช้แค่ สอง อย่างนะครับ ในภาคนี้ผมจะใช้เป็นตัวของ Rolling Plot นะครับ ที่เอาไว้ลาก monster ในแผนที่ใกล้ๆ มาเจอกับ monster ตัวหลักของเราให้เขา turf war กันประมาณนั้นนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือทางฝั่งของ Flash Pot เนี่ยผมก็จะติดตัวไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ Flash เนี่ยข้อดีของมันหลักๆ คือการ Flash ให้มอนที่ชอบบินนะ ยกตัวอย่างเช่น Rathalos เนี่ยมันร่วงลงมานะครับ ถ้ามันบินขึ้นไปเรา Flash ปุ๊บมอนมันจะร่วงลงมาเลยนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือถ้ามอนมันติดแฟลชอยู่นะครับมอนมันจะไม่เคลื่อนที่นะครับ มันจะโจมตีอยู่กับที่มันจะไม่เดินออกจากที่ตรงนั้นเวลามันติดแฟลชถ้าเราต้องการแบบประมาณว่าให้มันติด trap โดนก้อนหินหรืออะไรแบบนี้เนี่ยแฟลชก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ เราแฟลชมันก่อนแล้วค่อยโยนก้อนหินลงใส่หัวมัน ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีมากเลยครับผม ในส่วนต่อมาก็คือทางฝั่งของกับดักนั่นเองนะครับ กับดักเนี่ยก็คือเอาไว้จับมอนนะครับ ก็จะมีกับดักอยู่ สอง ประเภทด้วยกัน ก็เอาไปให้ครบนะครับ ทั้งทางฝั่งของ Shock Trap รวมไปถึง Pitfall Trap นะครับ อีกอย่างหนึ่ง และไอเทมที่สำคัญมากก็คือ Tranq Bomb นั่นเองนะครับ ที่เอาไว้ใช้ในการจับ monster นะครับ และไอเทมส่วนสุดท้ายที่ผมพกติดตัวไปด้วยเนี่ยก็คือระเบิดนะครับ ระเบิดเนี่ยส่วนตัวผมเองผมจะใช้เป็น Mega Barrel Bomb เลยนะครับ ก็คือระเบิดลูกที่ใหญ่ที่สุดที่เราสามารถสร้างได้นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยตัวของ Devil Blight ของผมก็หมดนะครับ ผมก็ใช้เป็น Large Barrel Bomb เฉยๆ แต่ว่าถ้าเราเอาตัวของ Devil Bright ไปด้วยนะครับ รวมไปถึงทางฝั่งของ Large Barrel Bomb พกติดตัวไปด้วยก็เหมือนเคยนะครับ ในกรณีที่เราใช้ สอง ลูกแรกไปแล้วนะครับ เราอยากวางระเบิดเพิ่มเติม มันจะเป็นการ craft อัตโนมัติให้เรานะครับ ถ้าเรากดใช้ตัวของ Mega Barrel Bomb นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งไอเทมที่จริง ๆ แล้วก็ดีมากสำหรับเพื่อนๆบางสายนะครับ นั่นก็คือทางฝั่งของ Barrel Bomb นั่นเองนะครับ เราอาจจะพกติดตัวไปด้วยก็ได้นะครับไอเทมตัวนี้ Barrel Bomb เนี่ยมันเป็นระเบิดเวลานะครับเราวางปุ๊บสักพักมันจะระเบิดออก แล้วตัวของ Barrel Bomb เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับอาวุธที่แบบมันต้องการใช้เคาน์เตอร์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Charge Blade แล้วกันครับ Charge Blade เนี่ยเราจะต้องเคาน์เตอร์ให้ติดนะครับเพื่อที่จะชาร์จขวานเป็นวิธีที่เร็วที่สุดนะครับ ก็คือใช้ Perfect Guard นั่นแหละเคาน์เตอร์ให้ติด ก็เราสามารถใช้ Barrel Bomb นะครับทำ Perfect Guard แล้วก็เข้าการชาร์จขวานได้เลยก่อนที่เราจะไปถึง monster นะครับก็ไปถึงปุ๊บตีได้เลยครับผม ต่อมาเราจะมาดูทางฝั่งของ Custom Radial Menu ของเรากันนะครับ ในภาคนี้เนี่ยเราสามารถมี Custom Menu ได้มากถึง แปด วงล้อเลยนะครับ คือสูงมากเราสามารถบิวได้ดีมากๆเลยตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดใช้ไอเทมได้เกือบจะทุกอย่างในเกมที่มีเลยก็ว่าได้นะครับ โอเคเรามาดูกัน ซึ่งตัวของ Custom Menu หลักอันแรกเนี่ยที่ผมจะใช้ก็คืออันนี้นะครับผมตั้งชื่อมันว่า Action ก็คืออันแรกสุดนั่นแหละ อันนี้เนี่ยมันคือยาของเรานะครับ ผมจะใส่ตัวของ Whetstone เอาไว้ตรงนี้นะครับ ต่อมาก็คือ Flash Pot นะครับ แล้วก็ยาทั้งหมดของเรา Mega Potion Max Potion นะครับ อันล่างสุดเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็น Optimal Status Recovery นะครับ มันคือฟังก์ชันในการเลือกกินยาอัตโนมัติของเรานั่นเองนะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นยาแก้แก้ buff หรือว่าแก้พิษนะครับ ถ้าเราติดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ฟังก์ชันตรงนี้มันจะเลือกกินยาให้เราเองนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวของ n e m o l y ใช่ไหมกับตัวของ Herbal Medicine ที่ผมเลือกออกไปนะครับ ต่อมาก็คือทางฝั่งของ Potion ปกติ Dust of Life นะครับ และสุดท้ายก็คือ g i l l i a Mental นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอันหลักที่ผมจะใช้ตอนที่สู้กับมอนนะครับ ที่ผมเอาตัวของ g i l l i a Mental มาใส่ตรงนี้ด้วยเนี่ย เพราะว่าเราจะต้องใช้ระหว่างที่เราสู้กับมอนใช่ไหม Flash Pot ก็เหมือนกัน แต่ไอเทมอื่นๆเนี่ยเราน่าจะไม่ได้ใช้ระหว่างที่เราสู้กับมอน มันก็เลยไปอยู่ในแท็บอื่นนะครับ แท็บที่ สอง ต่อมาก็คือทางฝั่งของ buff นั่นเองนะครับ buff เนี่ยก็หลักๆแล้วจะมีตัวของ Mega Demon Drug กับตัวของ Mega Demon Skin ใช่ไหมที่เราเอาออกไป แต่ผมก็ใส่ไว้ด้วยนะ Might Seed กับทางฝั่งของ Demon Powder ที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ตัวของ Adamant Seed กับตัวของ Hard Shell Powder ก็เหมือนกันนะครับ เอาไว้ครบทั้ง หก อันเลยก็ได้นะครับ แต่ผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ฟาร์มตัวของพวกนี้เหมือนกัน เลยเลือกใช้แค่ Mega Demon Drug กับตัวของ Mega Armor Skin แค่นั้นพอก่อนนะครับ แท็บทางขวาต่อมานะครับก็คือทางฝั่งของตัวระเบิดรวมไปถึงตัวของ trap ของเรานั่นเองนะครับผมก็จะใส่เป็นตัวของ Large Barrel Bomb เอาไว้นะครับ Mega Barrel Bomb ตัวของ Barrel Bomb ที่ผมบอกไปว่าเป็นระเบิดเวลานะครับก็ใส่ไว้ด้วยแต่จริงๆผมก็ไม่ได้พกไปนะก็ใช้ไม่ได้ และ trap อีกสองอันรวมไปถึง Tranq Bomb ที่เอาไว้จับ monster นั่นเองนะครับ เมนูต่อมาก็คือทางฝั่งของ Slinger นะครับผมจะเอา Slinger ทั้งหมดเนี่ยที่ไม่ได้ใช้งานระหว่างการต่อสู้กับ monster มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวของ Ruling Pot นะครับ Paint Pot Paint Pot ในภาคนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการ Signal Monster ให้เพื่อนเราไปตีนะครับถ้าเราเอา Paint Pot ไปยิงที่ Monster มันก็จะเป็นติ้งติ้งขึ้นมาในแผนที่นะครับรวมไปถึงทางฝั่งของ Signal ด้วยผมก็เอามาใส่ไว้ในนี้นะครับถ้าเรากด Signal เนี่ยมันก็จะตึงๆที่ตัวเรานั่นเองนะครับเหมาะสำหรับเวลาเราไปเล่น multiplayer นั่นเอง pot อีกหนึ่งตัวที่ผมใส่ไว้ตรงนี้ด้วยเนี่ยก็คือ Dung Pot นะครับแต่ผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน ต่อมาก็คือทางฝั่งของ Capture Net นะครับที่เราเอาไว้จับตัวของ Endemic Life และสุดท้ายก็คือ เอส โอ เอส Flare นั่นเองนะครับที่เอาไว้ยิงเรียกเพื่อนของเรา ในเมนูต่อมาก็คือทางฝั่งของ Food Buff ของเรานั่นเองนะครับผมจะเอา Food มาไว้ตรงนี้ มันจะมีอะไรบ้างล่ะ ก็จะมีตัวของ Barbecue Grill นะครับที่เอาไว้ทำ Well Done Steak รวมไปถึงเอาไว้กินข้าวเวลาเราอยู่ข้างนอก Well Done Steak ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือ Ration นะครับ Ration เนี่ยมันจะเพิ่มได้แค่ตัวของ Stamina นะครับไม่ได้เพิ่มเลือด แต่ Well Done Steak เนี่ยมันเพิ่มบาร์เลือดของเราด้วยนะครับอีก สอง อย่างที่ผมเอามาใส่ตรงนี้ด้วยก็คือทางฝั่งของ Cool Drink แล้วก็ Hot Drink นะครับแต่ผมมองว่าภาคนี้จริงๆมันไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเวลาเราไปเล่นใน map พวกนี้มันก็จะมีตัวของแมลงใช่ไหมที่มันอยู่ตามกำแพงก่อนออกจากแคมป์อะไรประมาณนี้ให้เรากินอยู่แล้วนะครับก็เลยว่าเออไม่ต้องพกไปก็ได้นะครับมันค่อนข้างจะเปลืองช่องเหมือนกันแต่ก็ใส่เอาไว้ให้มันเต็มๆนะครับ ส่วนสามแท็บข้างล่างต่อมาเนี่ยจริงๆแล้วเราจะใส่เป็นอะไรเลยก็ได้นะตอนนี้ผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะใส่เป็นอะไรนะครับก็อันแรก communication ใช่ไหมก็เป็นท่า pose ต่างๆที่ผมมีนะครับเป็น battle pose นะครับท่า pose เอาไว้ถ่ายรูปอีกสองอันเนี้ยก็คือเป็นทางฝั่งของการ craft กระสุนนั่นเองนะครับผมก็แบ่งเป็นกระสุนธาตุอีกฝั่งหนึ่งเนี้ยก็เป็นพวกกระสุนระเบิดนะครับ slicing นะครับ sticky ammo wyvern ammo อีกอันหนึ่งก็คือตัวของ cluster bomb นั่นเองนะครับ หลักๆแล้วผมแนะนำว่าให้ไปทำตัวของเนี่ยอันนี้นะให้มันใช้งานง่ายๆนะครับก็คือสามอันบนเนี่ยอันที่เราใช้บ่อยสุดให้ไปไว้สามอันบนนะครับ อีกสองอันก็คือมาไว้ข้างๆก็ได้นะครับที่เหลือเนี่ยยังไงก็ได้แต่สามอันบนมันจะกดใช้ง่ายสุดนะครับเพราะว่าเวลาเรากด radial menu อ่ะเรากดอันนี้เป็นอันหลักของเราอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นอ่ะพอเรากดอีกทีนึงมันก็แค่เลื่อนซ้ายกับเลื่อนขวานะครับน่าจะง่ายที่สุด โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับมาแชร์เทคนิคในการจัดกระเป๋ากันก็ลองไปทำตามกันดูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับน่าจะทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นสบายขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีอะไรที่อยากจะแนะนำเกี่ยวกับการจัดยาจัดกระเป๋าของเราเนี่ยก็สามารถมาแนะนำได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mattmass กันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ